บทสรุปสุดประทับใจ เมื่อบัวขาวเจอกับพ่อค้าลอตเตอรี่ตาบอด ข้างทางดำ.com บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกขวัญใจชาวไทยที่อยู่ในช่วงของการพักผ่อนหลังไร้โปรแกรมขึ้นสังเวียนในช่วงนี้ได้เดินทางกลับไปยังบ้านเกิดที่จังหวัดสุรินทร์เมื่อสัปดาห์ก่อน โดยมีคลิปที่สร้างความประทับใจเกิดขึ้นเมื่อยอดนักชกชาวไทยวัย 41 ปีได้เจอกับพ่อค้าลอตเตอรี่ตาบอดรายหนึ่งที่เดินขายอยู่ข้างทาง งานนี้ด้วยความที่ดำ.com เป็นคนสนุกสนานเฮฮาทำให้เดินเข้าไปแซวพ่อค้ารายดังกล่าวว่ามาขายลอตเตอรี่สักยกกับผมก่อนค่อยขายได้ไหม ทำเอาคนขายอึ้งไปสักพักก่อนหัวเราะออกมา ก่อนที่ยอดมวยไทยจะเลือกซื้อเลขบนแผงแต่กลับเปลี่ยนใจเป็นเหมาหมดทั้งแผงกันเลยทีเดียว ผมเหมาหมดเลยพี่หัวหน้าผมเหมาหมดถามเขาเท่าไหร่ เขาจะได้กลับบ้าน สำหรับบัวขาวบัญชาเมฆถือเป็นนักมวยที่ชอบสร้างความบันเทิงและรอยยิ้มให้กับแฟนๆอยู่บ่อยครั้งซึ่งวีรกรรมที่ยังคงเป็นที่กล่าวถึงทุกวันนี้ก็คือการปลอมตัวเป็นหนุ่มผมยาวออกไปซื้อผลไม้ยามดึกชนิดที่ไม่มีใครจำได้